นมาคุย ตื่นมาคุย
มาถึงที่สัญญากันเอาไว้นะคุณผู้ชม จริง ๆ แล้วปีเนี้ยอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของวู้ดดี้เองคือได้ขึ้นเวทีหมู่
ค่ะ
เดี่ยวเป็นหมู่พี่โน้สอุดมและกันที่มีแขกรับเชิญเพียบเลย วันนี้เป็น DVD เซตที่ขายดีมากนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ
โน้สอุดมกับผองเพื่อนเนี่ยเริ่มวางขายตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว มีแขกเยอะมากตู่ภพธรโจอี้บอยปามี่ ก้อยรัชวิน ปักลิ้งฮีโร่สิงโตนำโชคใครอีกอะติ๊กเจษฎาพรใช่ไหมฮะ
เออ
ติ๊กชิโร่ด้วยนะครับ เยอะแยะมากมาย มิกบรมวุฒินะฮะให้คุณผู้ชมได้รับกล่อง 2 เซตด้วยกันเราจะแจกนะครับนะฮะโชว์นี้เดี๋ยวเราบอกก่อนนิดนึงใครที่ไปดูมาจำได้ไหมวลีเด็ด
ค่ะ ใช่
เงาะอร่อย
เดี๋ยวเอาพร้อมกันพร้อมกัน
พร้อมกันนะมา
หนึ่งสองสาม
เงาะอร่อย หอยใหญ่ ไข่ปลอมก๊อปเกรดเอเก๊อลังการสืบสานงานมิลเลอร์
ที่ไหนอ่ะอ่านที่ไหนอ่ะ
คนแบบอิน คนแบบอิน
มองไม่เห็นใช่ไหม
เอาไม่เห็นเอาใหม่ได้ป่ะพร้อมกันอยากพูดด้วย
ได้ก้มก้มอ่านได้ปะ
ไม่ดีเห็น
โอเค
จำแล้ว
เตรียมตัว
หนึ่งสองสาม
เงาะอร่อย หอยใหญ่ ไข่ปลอมก๊อปเกรดเอเก๊อลังการสืบสานงานมิลเลอร์อันนี้มัน lip sync นี่มัน lip sync นี่โอ้น
คือตาป้าแกไม่ค่อยดี แกก็จะไม่เห็น
เรามีสองเซตให้กิฟเล่าก่อนนะ
บอกเลยว่าใครที่อยากได้นะคะ
นี่ครับ
DVD นะคะ แล้วก็ VCD Box Set Limited Edition นี้นะคะ นี่แบบที่พี่วูดดี้เห็น
นี่ นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
สามารถไปซื้อได้นะคะที่ร้าน 7-Eleven ทุกสาขานะคะ ร้าน B2S ทุกสาขา ร้านมุมบะแลงทุกสาขานะคะ ร้าน Black Sheep นะคะที่ Lotus แล้วก็ Big C ทุกสาขานะคะ ร้าน C1 ทุกสาขา ร้านแมงป่อง และร้านขาย VCD DVD ทั่วไปบอกเลยว่าต้องสนับสนุนเพราะว่ามีแถมมีแบบมีผ้าห่มด้วยนะเซ็ตแบบ599 599 มีผ้าห่มด้วย
ใครอยากจะได้
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าใครอยากจะได้ฟังกติกาให้ดีนะคะ เมื่อสักครู่ที่เราพูดวลีเด็ดกันไปเนี่ยนะคะ เราจะต้องทำยังไงรู้ไหมนะคะ เซตแรกเราจะแจก DVD 5 รางวัลนะคะ ให้ส่งวลีเด็ดประจำโชว์นี้มาที่ SMS นะคะ4ตอง 1997
นี่เลยครับ ให้ขึ้นเบอร์ SMS นิดนึงนะฮะ ใครอยากจะได้ดูอยู่ทางทีวีที่บ้านในเช้าวันนี้นะครับ SMS วลีเด็ดที่เราพูดเมื่อสักครู่นี้มาที่ 4ตอง1 997แล้วมีเบอร์ขึ้นไหมครับเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านจะได้ SMS มาถูก 4ตอง1 997 ขอบคุณครับ
เอามี SMS
อันนี้เซตแรก
อันนี้สำหรับส่งมาเฉยๆ
ยังไม่หมด ยังไม่หมด
นะครับ
ยังไม่หมด
อันนี้คือสำหรับคนที่ดูอยู่ทั่วไป
ค่ะ
ที่อยากจะได้ DVD แต่ถ้าเกิด
อ่ะถ้าเป็นเซตที่ 2 นะคะเราจะแจกเป็น
นี่
DVD box set
บวกกับ นี่เลยฮะ
อ่า
เฮ้ย พร้อมกับ
5เราจะแจก 5 รางวัลด้วยกันนะ
มือไหลมือไหล
ครับ
คะซึ่งเซตนี้เนี่ยจะมีผ้าห่มเป็นลาย
นี่
Limited Edition ด้วยนะคะ
ครับ
อ๋อนี่คือผ้าห่ม
เราใช่นี่คือผ้าห่ม คือถ้าเกิดว่าใครไปดู
จ้ะ
หมู่เนี่ยจะต้องมีผ้าห่มติดกลับบ้านไป
อืม อ่า
อันนี้แจก
ด้วยจะไฮโซ
ทาง Facebook Live ที่ดูอยู่ในขณะนี้
ใช่
ดังนั้น
ใช
ใค่รที่ดู Facebook Live ของเราอยู่โชคดีมากที่เปิดมาตอนนี้
ค่ะ
หรือใครที่ยังไม่ได้เข้าไปเม้น ก็เข้าไปที่หน้า Facebook ของ Woody ตอนนี้กดไลค์เข้าไปดูหน้าไลฟ์ของเราและเม้นว่า
ใช่เม้นว่าชอบดาราคนไหน นักร้องคนไหนที่ขึ้นโชว์ในงานนี้ แต่จะต้องแชร์ แล้วก็เปิด Public ด้วยนะคะ เพื่อว่าทีมงานเนี่ยจะได้สามารถเข้าไป
เช็คได้
เช็คได้ดูได
เช็คได้ใช้
ข่อย้ำว่าเม้นว่าชอบคนไหนที่ไปร่วมงานหมู่ และอย่าลืมแชร์นะครับไลฟ์นี้ด้วยที่คุณกำลังดูอยู่หรือกำลังจะเข้าไปดู
ค่ะ ใช่
แล้วก็เปิดเป็น Public หน้าของคุณเองเพื่อเราจะได้เข้าไปเช็คว่าคุณได้มีโอกาสแชร์และบอกต่อเรื่องดีๆกันนะครับ
ใช่ บอกใบ้เลยว่าถ้าบอกว่าชอบคุณวูดดี้จะได้
ใช่
แน่
แน่นอนเชื่อฉัน
เหรอ
ๆเอาใจ
เหรอ
จริงแน่จะ
เขาหน่อย
เหรอ
แน่นอนเอาใจบอสอ่ะ
ใช่ เราต้องเอาใจบอสนิดนึง
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย